ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ HIKARI Solution ช่องนี้สนับสนุนให้ SME และพนักงานไทยดีขึ้นไปด้วยกันนะคะ สัปดาห์นี้มาเรียนรู้เรื่อง โจชิ เจ้านาย บอส ในบริษัทกันค่ะ คุณคือคนสำคัญในองค์กร หากได้รับคำอวยพรที่ดีจากเจ้านาย พนักงานที่เป็นลูกน้องก็สามารถทำงานได้ดีเช่นกัน หากหัวหน้างานไม่ดี ลูกน้องจะแสดงความสามารถไม่เต็มที่ ประสิทธิภาพของบริษัทจะลดลง บรรยากาศในที่ทำงานก็จะแย่ลงเช่นกันค่ะ ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุและการลาออกมากขึ้น และปัญหาอื่นๆก็จะตามมา ทั้งเกิดจากวงจรที่ไม่ดี ผลการสำรวจแสดงให้เห็นว่า 70% ของสาเหตุที่พนักงานลาออกจากบริษัทนั้น เป็นเพราะหัวหน้านั่นเองค่ะ วันนี้จะบอก 5 ลักษณะของเจ้านายที่ไม่ดี และ 5 มาตรการต่อต้านเจ้านายที่ไม่ดี ดังนั้นหากคุณเป็นหัวหน้า โปรดใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงสำหรับการปรับปรุง หากคุณเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา โปรดดูมาตรการรับมือ และปรับปรุงสถานที่ทำงานให้ดียิ่งขึ้นค่ะ มาดูลักษณะ 5 ประการของบอสตัวร้ายไปด้วยกันค่ะ อันดับที่ 5 คือ ขาดความสามารถ เจ้านายต้องมีความสามารถที่หลากหลาย ทั้งการสื่อสารและการฝึกอบรม การบริหารเวลาและการจัดการทีม บริษัทหรือผู้ใต้บังคับบัญชา คาดหวังถึงความสามารถเหล่านี้ แต่ในความเป็นจริงอาจจะยังไม่พอค่ะ อันดับที่ 4 คือ ไม่เข้าใจความรู้สึกของคนอื่น อาจหมายถึงลูกค้าหรือผู้ใต้บังคับบัญชา นับว่าเป็นปัญหาใหญ่หากไม่เข้าใจความต้องการของอีกฝ่าย เจ้านายที่ดีจะให้โอกาสในการเติบโต สนับสนุนความสำเร็จ ประเมินการเติบโตและความสำเร็จ อันดับที่ 3 คือ เฉยเมยและขาดความรับผิดชอบ หัวหน้าที่ไม่สนใจผู้ใต้บังคับบัญชา และไม่รับผิดชอบเมื่อมีสิ่งผิดปกติ เป็นปัญหาใหญ่สำหรับองค์กรนะคะ หมายความว่าพวกเขาแสดงความสนใจทุกวัน และต้องการให้พวกเขารับผิดชอบ หากมีปัญหาค่ะ อันดับที่ 2 คือ ไม่ยืดหยุ่นและไม่สามารถรับมือกับความท้าทายได้ ในยุคของการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว และคาดเดาไม่ได้ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้ ผู้บังคับบัญชาที่ไม่ยืดหยุ่นและได้รับความท้าทายจะมีปัญหาแม้ในมุมมองของผู้ใต้บังคับบัญชา เรื่องตัดสินใจไม่ได้และตัดสินใจช้าก็เป็นปัญหาใหญ่ ประธานของโฮชิโนะรีสอร์ทโรงแรมชื่อดังในญี่ปุ่นกล่าวว่า ความเครียดของผู้ใต้บังคับบัญชา คือการที่เจ้านายไม่ตัดสินใจและปกปิดข้อมูล หากตัดสินใจเร็วและเปิดเผย องค์กรก็จะดีขึ้นอย่างมากเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาอธิบาย 5 มาตรการกันต่อเลยค่ะ มาตรการการตอบโต้อันดับที่ 5 เมื่อเจ้านายขาดความสามารถ เราก็อย่าคาดหวัง เพราะเราเปลี่ยนเจ้านายไม่ได้ หากคุณคาดหวังก็จะเครียด ดังนั้นให้ยอมแพ้ และเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีความสามารถ เรียนในที่ทำงาน หนังสือหรืออินเทอร์เน็ต ถ้าคุณเป็นหัวหน้า คุณต้องเรียนจากหนังสือและอินเทอร์เน็ตนะคะ มาตรการการตอบโต้อันดับที่ 4 เจ้านายไม่เข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่าย พยายามส่งคำขอออกมาเป็นคำพูดง่าย หรือเขียนล่วงหน้า เช่น ตอนต้นปีบอกว่าต้องการได้รับการเลื่อนตำแหน่งในปีนี้ โปรดแนะนำฉันด้วย คุณจะเข้าใจและคุณจะได้รับการสนับสนุน หากคุณเป็นหัวหน้า โปรดฟังคำขอของอีกฝ่ายล่วงหน้า มีระบบง่ายกว่านั้นคือ หากคุณมีการประชุมแบบตัวต่อตัวทุกเดือน และได้ยินคำขอ คุณก็จะเข้าใจและสามารถแก้ไขได้ทันทีค่ะ มาตรการการตอบโต้อันดับที่ 3 เจ้านายไม่แยแสและขาดความรับผิดชอบ หากคุณคิดว่าคุณโชคดีที่เจ้านายไม่รับผิดชอบ และพยายามรับผิดชอบงานเอง ความสามารถของคุณจะดีขึ้น และบริษัทจะยกระดับการประเมินแทนที่จะลดลงนะคะ จากนั้นวิธีการรับผิดชอบเป็นกระบวนการ2ขั้นตอนง่ายๆ ขอโทษหากพบปัญหาและเรียนรู้ปรับปรุงปัญหาที่พบ คำขอโทษเป็นลักษณะของความรับผิดชอบ และการแสดงเจตนาที่จะปรับปรุง บริษัทเห็นและชื่นชมกับสิ่งนี้ค่ะ หากคุณเป็นหัวหน้าจงมีความกล้าที่จะเริ่มด้วยการกล่าวคำว่าขอโทษ หากคุณทำเช่นนั้น ผู้ใต้บังคับบัญชาและทีมงานของคุณจะยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ มาตรการการตอบโต้อันดับที่ 2 เจ้านายขาดความยืดหยุ่นและไม่สามารถรับมือกับความท้าทาย ให้สื่อสารถึงประโยชน์ของความท้าทายนั้น เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงก่อนและหลัง เป็นข้อที่ดี ได้อธิบายข้อเสียและมาตรการป้องกันความเสี่ยงไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าคุณเป็นหัวหน้าให้เริ่มต้นด้วยความท้าทายและการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย หากคุณมีประสบการณ์ที่ประสบความสำเร็จมากกว่า คุณจะมีภาพพจน์ที่ดีขึ้น และจะสามารถตอบรับข้อเสนอแนะจากผู้ใต้บังคับบัญชาในเชิงบวกได้ มาตรการการตอบโต้อันดับที่ 1 เจ้านายไม่สามารถตัดสินหรือตัดสินใจล่าช้า อย่างแรกคือ การสร้างเอกสารหน้าเดียวที่มีกราฟและรูปถ่ายอยู่ตรงกลาง และเพิ่มช่องทำเครื่องหมายด้วยตัวเลือก 3-5 รายการในตอนท้าย จะเป็นการดีที่สุดถ้าคุณเขียนคำสั่งที่แนะนำเป็นความเห็นสำหรับคุณที่ได้ค้นคว้าและเตรียมการไว้แล้ว ประการที่ 2 คือ แจ้งวันจัดส่งที่ต้องการ เจ้านายของคุณอาจจะไม่ว่าง งานเอกสารจึงกองพะเนิน และวัสดุของคุณก็จะถูกฝัง หน่วยความจำบุคคลนั้นจำกัดอยู่ 2-3 วัน ดังนั้นจึงแนะนำให้จัดการภายใน 2 วันค่ะ ถ้าคุณเป็นหัวหน้า โปรดจัดเตรียมสิ่งที่จะช่วยให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ 1. ตัดสินใจทันที และหากข้อมูลไม่เพียงพอให้ส่งกลับทันที 2. หากไม่มีเวลาให้ทันที ให้ตัดสินใจภายใน 24 ชั่วโมง 3. ตัดสินใจภายใน 24 ชั่วโมง และถ้าคุณทำไม่ได้ ให้ใส่วันที่ตอบในปฏิทินของคุณ และสัญญาเวลากับลูกน้องของคุณ หากคนเราไม่มีมาตรฐานพฤติกรรมของพวกเขาจะต่างกันมาก ดังนั้นแนะนำให้กำหนดมาตรฐานให้เหมือนกันกับการบริหารโรงงานค่ะ VUCA ย่อมาจาก ความผันผวน ความไม่แน่นอน ความซับซ้อน และความคลุมเครือ อนาคตไม่ชัดเจน และคาดเดาได้ยาก หากไม่สามารถตัดสินใจและไม่มีความยืดหยุ่น และการรับมือความท้าทายไม่ได้เลย อาจเป็นปัญหาใหญ่มากสำหรับองค์กรนะคะ หากที่ทำงานของคุณมีบรรยากาศที่ไม่ดี หรือพนักงานเข้าออกตลอด ลองเปรียบเทียบกับ 5 หัวข้อ หากพบว่าตรงกันให้ปรับปรุงได้ทันทีค่ะ ถ้าคุณทำงานแบบเดียวกัน การทำงานกับเจ้านายที่ดีจะคุ้มค่าและมีความหมายมากกว่า จริงไหมคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา พวกเราหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ โซเรเดวะ ไซโยนาระ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ